โอ้โห นี่ฟาร์มหรือเคอยู่วะเนี่ยทำไมมันเละจังเลย โอเค ทุกคนคงสงสัยใช่ไหมว่าทำไมผมถึงพูดอย่างนี้ มันจะแบบว่าหมายความว่าก็คือผมจะต้องทำฟาร์มใหม่ไง ใช่ เนื่องจากมันใกล้กับแหล่งน้ำสุดๆ ไม่ใช่ใกล้กับทะเล เมื่อเลยต้องทำใช่ และทำในสถานที่ที่โคตรอันตรายสุดๆเลยล่ะ อ่า ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เราอยู่เกม Minecraft ใน mod MC นะครับ วันนี้ผมได้ฟาร์มมาอย่างหนักเลยแหละบอกเลย ฟาร์มเป็นชั่วโมงอะประมาณ หกเจ็ดชั่วโมงได้มั้งพูดเล่นพูดเล่นมันนานไป อันนี้คือไปฟาร์มมาจากข้างในนู้น อ่ะในนู้นก็คือมันจะมีบ้านอยู่ในนี้เห็นไหมบ้านบ้านบ้านเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะมี villager มี iron golem ไอตัวทองทองอ่ะไอตัวเนี่ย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 ไอตัวบนเนี่ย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 ไอเนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ยเออ ผมเข้าไปดูว่ามัน มัน lag อะไร เออ มัน lag อะไร เข้าไปดูไปเจอจะเศษไอ้นี่อะไรวะ นี่นี่นี่เจอจะเศษไอ้จุดพวกเนี้ยเออ ช่าง เออ ช่างมันเถอะ เราเข้ามาเรื่องดีกว่า เราทำฟาร์มกันเพราะว่าตอนนี้ผมมีเมล็ดเยอะมาก เมล็ดอันนี้ จะทิ้ง จะเก็บของที่ไม่จำเป็นแล้วกัน โอ้ ทุกคนคงลืมใช่ไหมว่าลืมทำอะไรไปอย่างแรก กดไลค์ กดตาม กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป ก็ลงจันทร์พุธศุกร์ทุกสัปดาห์อยู่แล้วแหละนะ อาจจะลง TikTok นิดหน่อย ตัดบางส่วนไปลง TikTok นะจ๊ะ ตอนนี้จะต้องหันมาเริ่มความจริงจังมากขึ้นนั่นแหละสำหรับผมอ่ะนะ เออ เออโอเค มาเริ่มเลย เอ่อ โอเค แค่นี้แค่นี้ก็น่าจะพอละ เดี๋ยวจะตกแต่งที่นี่ให้มันดูสวยๆสักหน่อย อืม เอาข้างในนี้เป็นบ้า เฮ้ย เออ เรียบร้อย เอ เรามี sea lantern หรือเปล่า ดอกไม้ทะเลน เอ่อ มันที่มันเรืองแสง มันชื่อว่า sea lantern หรือเปล่าวะ ไม่รู้ เอ่ออ๋อนี่ไงอันนี้มันน้ำอันนี้มันถุงหมึกเรืองแสง โอ้ what the fuck อันนี้อะไรอะถุงหมึก เฮ้ย หาอยากได้อะไรที่มันเรืองแสงจังเลย เราลืมไว้ไหนหรือเปล่า ขอดูหน่อยว่าท็อตมันจะไปใส่กับอะไรบ้าง ว้าว สวยจัง รำเหรอ อันนี้วางในน้ำได้หรือเปล่าวะไอ้กอนเทนเทอร์เนี่ย อะไรที่มันวางในน้ำได้บ้างเนี่ย หรือเราเราต้องการไอ้พวกไอ้ที่มันเรืองแสงในน้ำได้เขาเรียกว่าอะไรวะ อ๋อ มันอยู่ในมันอยู่ในไอ้นั่นไอ้ซอก ไม่ใช่ซอกดิ เอ่อ โอ้อาหารมันอยู่ในนี้บางส่วน นี่อะไรวะ นี่อะไร tomato seed tomato เหรอ เอ่อ เฮ้ย tomato เฮ้ย tomato ดีวะ คิดก่อน น่าจะไม่ดี เฮ้ย tomato อันนี้มันมันฝรั่ง อ่า น่าแตกต่างกันอยู่อะ ช่างมันเถอะ ทำให้มันทำให้มันเสียเวลากว่าเดิม โอเค โอเค ถ้าไม่มีก็ช่างแม่งอะ ติดไฟธรรมดาไป ติดไฟ ไฟธรรมดา ปึ๊บ ไฟแม่ง ได้แค่นี้เองเหรอวะ ก็จอกเลย อันนี้อะไรเอ่ย นี่นี่มันต้นอะไรอ่ะไม่รู้ไม่รู้ทำไว้ก่อนอันนี้กระดูก เจ๋งมาก โทเมโต้ เอ่อ อืมปลูกเป็นแถวๆดีกว่า อันนี้อะไรอ่ะอันนี้ต้นอะไรเอ่ย flax ไม่รู้อ่านว่าอะไร เอ่อแครอท สตอรี่สตอรี่แครอทสตอรี่ what the fuck มันเราเคยปลูกไว้นี่นามันคืออะไรมันฝรั่งไม่ใช่ เฮ้ยดูไหนวะเราเคยปลูกไว้นี่นาแกบังอาจนัก มาเปลี่ยนมาเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นละเฮ้ยเดี๋ยวได้รู้แน่ไอ้หนูไอ้หนู ผม พอไม่เอ่ย จะทำไอ้แบบไอ้นี่ซะหน่อยไม่ทำไม่ได้ตอนนี้ต้องฟาร์มโลกโอเวอร์ให้เสร็จก่อนก่อนจะไปนรกนรกรู้เลยว่ามันมีคำว่านรกด้านหน้าเดี๋ยวไม่จะโหดโหดเฮ้ย โอ้โห กามโตมาแต่ไกลเลยนะพี่ใหญ่ สนใจเอามาฟัดไหมแต่มันแต่สู้ยากเลยนะมันมันมันอมตะเอ้ยไม่ใช่กึ่งอะ กึ่งเพราะว่ามัน เอ่อ ต้องฆ่ามันสามครั้ง ใช่ มันคือชีพที่สามครั้ง ตายครั้งที่หนึ่งปุ๊บแม่งฟื้นขึ้นมาตายครั้งที่สองปุ๊บแม่งฟื้นขึ้นมาอีกแล้ว โอ้ยฟื้นเก่งจริงๆฟื้นจนน่ารำคาญเลย อืม เห็นอะไรได้อะไรโอเค น่าจะสวยแจ่มว้าวอยู่นะ เอาไปอัดแล้วก็มาทำเป็นอะไรนะ เอ่อ อยู่ไหนแล้วอ่ะเนี่ย อุตส่าห์ทำห้องเก็บของค่อยทำ ข่าวหน้าไม่ใช่ข่าวหน้าอาจจะเป็นข่าวไหนข่าวใดข่าวหนึ่งหรือจะอะไรสักอย่างหนึ่งแค่หนึ่ง ต้องการแค่เสาอะเสาสวยๆอะ ปึ๊บ อ้ายเสาโง่ๆก็ได้วะ แล้วก็ใส่ตกแต่งด้วยนี่ เรามีเศษทองเยอะกว่านี้เนี่ยที่จำได้เรามีทองเยอะมาก ไม่เยอะแล้วล่ะ เฮ้เศษทองเฮ้ยแต่ว่ามีมีเศษเหล็ก เยอะมากเลยนี่หว่า ปึ๊บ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  แค่นี้ก็น่าเหลือเฟือแล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ ทำคนละแบบเลยมา ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ โอเคต้องการให้มันยาวกว่านิดนึง ยาวกว่าหน่อยแล้วกันยาวกว่านิดนึง ยาวให้มันสมบูรณ์สมบูรณ์หน่อย โอเคยาวประมาณนี้ก็ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้อย่างนี้ โอเคเรียบร้อยก็ติดไฟระเฮ้ยติดไฟระอ่าโคตรสวยเลยแล้วก็เอามาทางนี้ทางนี้ อืม แค่นี้ก็ดูดีแล้ว เออ แค่นี้ก็ดูดีแล้ว เดี๋ยวนะ tomato เอามาทำอะไรได้บ้างโอ้นี่มันอะไรอ่ะ อืม โอ้ทำอาหารอะไรเยอะเลยเว้ย อันนี้บีทรูทเอ้ยมีบีทรูทอยู่ แต่อันนี้ไม่มีแฮะ อยากได้มากเลยแต่เราไม่มี โอ้โห นี่อะไรเอ่ย ถั่วเหรอ เราแพ้ถั่วไหมเนี่ย โอ้มีหะมีโอ้ยอะไรอ่ะพิซซ่าเฮ้ย ชีทำไงอ่ะทำชีไงทำชีไง เอาชีทำไงอ่ะ ชีทำไงวะ เฮ้ย ham and cheese sand ham and cheese sandwich คือน่ากินน่ะ เฮ้ยโคตรน่ากิน ตรงนี้จะอะไรขอซ่อมทางแป๊บ เออดูดีเยอะ แครอทเอาแครอททำอะไรได้อะไรอะไรได้มากกว่านี้ไหม เช่นอาหารโอ้ ว้าวโอ้มีนี่ด้วยเหรอ ไก่งวงปะที่อะไรเอ่ยไข่ ไก่งวงแล้วก็ทำเอ้ยเฮ้ย ครับเอ้ยเดี๋ยวนะโล มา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 เลยมาเลยมาเลยมาเลยยิงผมไม่ค่อยชอบยิง เฮ้ย แล้วเอาเบอร์รี่นี้ทำอะไรได้บ้าง สามารถทำ sweet berry คุกกี้ได้เหรอแล้วก็เอาอ๋อเอาเบอร์รี่มาใส่กับ <coughs> กระเป๋าเนี่ยนะ นี่อะไรอ่ะเฮ้ยอาหารอาหาร <coughs> อาหาร mod นี้มันเยอะจังเลยนี่อะไรอ่ะ น่ากินว่ะอันนี้น่ากิน ทำไงเอ่ยอันนี้ไทยใช้ข้าวแล้วก็ใช้นู่นใช้นี่ เอ้ยอาหารเยอะมาก อาหารเยอะเลยจะไม่ไหวนะหิวนะหิวนะในชีวิตจริงเนี่ย เฮ้ย โอเคทุกคนครับสำหรับ part นี้ก็มีแค่เดียวทุกคนเรามาแค่ทำฟาร์มแล้วก็ตกแต่งอะไรเพิ่มเติม นิดๆหน่อยๆมันก็มีแค่นี้แหละนะเดี๋ยวก็จะไปฟาร์มเพิ่ม ฟาร์มนั่นฟาร์มนี่ฟาร์มนั่นโอ้อยู่เยอะ ก็จะไปฟาร์มพวก ของเล็กๆน้อยๆแล้วก็เล็กๆน้อยๆคือจะฟาร์มแค่นิดเดียวอันนี้คือไปฟาร์มนะ แป๊บเดียว เออแค่นิดเดียว เออ เดี๋ยวจะทำฟาร์มอันนี้ต่อให้มันดูสวยนะมันก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ปกก็จะทำเดี๋ยวเห็นปกมันดูสวยๆก็นั่นแหละ ก็แอบแอบฟาร์มมาเนาะ แต่ถ้ามันดูไม่เรียบร้อยก็นั่นแหละก็คือไม่ฟาร์มต่อขี้เกียจ เออ ใครยังไม่กดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งนะครับกดด้วยนะครับเพื่อเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับเอ่อใน part หน้านะครับก็ติดตามรอชมได้เลยว่าผมจะทำอะไรเป็นต่อไปนะผมจะไม่ spoil และจะไม่พูดได้ว่าผมจะทำอะไรต่อไปใน part หน้านะจ๊ะ ไม่พูดดีกว่า